สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับคลิปสุ่มค่ะว่าข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไร ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ย คุณเหมือนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีผู้ใหญ่หนุนนำนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะเห็นค่าในตัวคุณนะคะ จะมีโอกาสในการ พัฒนาคุณไปในทางที่ดี บางคนเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ งานอาจจะล้นมือได้ตำแหน่งมานะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่ผลักดันคุณมากๆเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องระวังนะคะ Three of Swords นะคะ คุณเองอาจจะเจอกับคำติฉินนินทาหรือคำที่มาพูดที่มาแทงใจคุณ แต่อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ พอ justice ขึ้นมาค่ะ สิ่งที่ผู้ใหญ่ให้มันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง มันเป็นสิ่งที่เขาให้จาก ความตั้งใจ ความพยายาม passion แล้วก็ตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วค่ะ คุณสมควรที่จะได้รับมันนะคะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่อยากให้คุณหนักแน่นและเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ Magician ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณนะคะจะมีไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สิ่งที่ผู้ใหญ่ให้มานะคะ เป็นโอกาสที่ดีให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตค่ะ ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือพิสูจน์ตัวเองค่ะ ตัวของ Justice ขึ้นมาค่ะ กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองค่ะ ว่าคุณเหมาะสมและคู่ควรค่ะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลนะคะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ LINE Official เขา LINE @tarotbyluktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ